โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้แป๊บหนึ่ง นะเข้าไปแล้ว วันนี้นะครับเป็นอยู่ช่อง Art Vlog นั่นเจนเช่นเคย วันนี้อยู่รายการ Art Vlog นะครับ อยู่ช่องกับอยู่กับ น้ำอะไรวะเนี่ยอยู่กับช่อง Art Art Vlog แต่อยู่ตอนนี้นะฮะ อยู่กับรายการ Art Vlog นั่นเองนะครับ เป็นเอ่อซีรีส์ใหม่ที่เรากำลังจะทำนะครับ เป็นเกี่ยวกับ Vlog นะฮะ กล้องกากนะ เป็นกล้องโทรศัพท์เนาะ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ จะมา <laughs> เราจะมารีวิว ไม่ใช่รีวิว คือวันนี้เราจะพาทัวร์บ้านนะครับ บ้านโซนข้างนอกไม่ใช่ข้างในนะ ข้างในไม่ได้เลยนะครับ วันนี้จะพาทัวร์บ้านนะครับโซนข้างนอกว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ เริ่มจากตั้งแต่ประตูนี้นะครับ เข้ามาก็จะเป็นจักรยานผมนะ แล้วก็เป็นรองเท้าสตรงสตั๊ดอย่างนี้ของมัน แล้วก็เป็นกล่องเป็นกล่องอะไรประมาณนี้ก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นที่เก็บอะไรประมาณบลาบลาบลานะ แล้วก็โซนนี้นะคะจะเป็นที่ปลูกต้นไม้นะฮะ นี่ ต้นไม้แบบแขวนสวยๆนะฮะ มีทั้งนี่ เขาฤาษีมีอะไรเยอะอะไรผมไม่ค่อยรู้จักนะฮะ อ่ะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทางด้านของแมวนอน พุงเฉยๆแมว เป็นชื่อมอมนะฮะชอบมอมแมมมอมแมมนะครับ แล้วนี่ลูกเอ้ย นี่ครับก็เป็นโซนต้นไม้นะครับ จัดต้นไม้ให้สวยนะฮะ อันนี้คือพ่อจัดนะครับพ่อเป็นคนชอบต้นไม้มากนะฮะ นี่ก็จัดนะครับ นี่จัดจัดไปเลยนะครับนี่อันนี้ก็นี่ก็อันนี้เป็นโซนพวกต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อผู้ด่างไม่ใช่ผู้ด่างผู้ด่างมันไข่อะ อันนี้เป็นบอนสีนะฮะนี่ก็บอนสีนะฮะบอนสีนะฮะบอนไม่รู้นี่ด่าง อันนี้ก็บอนสีนะฮะส่วน อ่าส่วนหนึ่งสอง สามและสี่ต้นนี้เป็นต้นของผมนะฮะ อันนี้ไปซื้อมานะฮะเป็นมะสังนะฮะบอนไซมะสังมะสังแคะนะฮะอันนี้ก็มะสังเหมือนกันนะฮะอันนู้นก็มะสังนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นมะขามนะครับทำเองนะฮะ ให้มันด็อกแดกด็อกแดกนะส่งด็อกแดกด็อกแดก นี่มันตื่นแล้วนะฮะ ก็เย็นโซนนี้นะฮะก็โซนนี้ก็จะเป็น พวกดอกไม้พวกต้นไม้ นะครับอันนี้ไม่ทราบว่าต้นอะไรผมจำไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นพวกอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้เป็นหญ้าแมวนะฮะแมวกินได้นะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นโซนต้นไม้นะครับ นะเดี๋ยวอนาคตอาจจะทำให้มันสุดยอดขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ นะ ไป เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปดีกว่า ว้าว อ่าถึงแล้วนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นมีต้นไม้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นด้านของบอนสี อันนี้ไม่ทราบนะครับนี่ก็เป็น โซนนี้อันนี้เป็น มะม่วงไม่เกี่ยวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็มี โต๊ะนะครับ รถมาโคตรบ่อยเลยคน นี่ก็เป็นโต๊ะนะฮะ โต๊ะไว้นั่งชิวๆนะครับ แล้วก็เป็นมะกรูดไม่เกี่ยว อันนี้ก็เป็นโต๊ะไม้นะฮะ นี่ทำเองเลยนะฮะ แล้วก็เป็นโต๊ะเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นต้นชวนชม คือเอาง่ายๆคือผมไม่ค่อยได้ออกมาบ่อยนะฮะ ถามว่าออกมาบ่อยไหมออกมาบ่อย แต่ไม่ได้ออกมาแบบเดินจริงๆจังๆแบบอย่างเงี้ยมันเออมันก็รู้สึกเย็นๆดีนะ นะมีต้นไม้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นชวนชมเหมือนกันฮะ อันนี้ทำให้สวยนกสวยนะครับ ตัวนี้ครับ signature ของบ้านเราเลยนะฮะ เป็นต้นใหญ่สุดเลยนะครับ คือแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะออกมาไปก็ไปเล่นกับเพื่อนเลยนะ ไม่ได้ออกมาทำงาน นะเออลุกไม่ขึ้น นี่ก็จะเป็นโซนประมาณนี้นะครับ วาย ก็นี้ก็เป็นตกแต่งเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ นี่นี่ไล่ตั้งแต่บ้านหลังนู้นนะครับ ไล่ไล่มาบ้านหลังนี้ครับปึ๊บไปสุดนู่นเลยครับ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต้นนี้ผมชอบมันเป็นชวนชมเหมือนกัน มันคล้ายๆกับต้นใหญ่จริงๆนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คือบ้านผมเนี่ยเอาง่ายๆเพราะผมเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มากนะฮะ นี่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  ศูนย์รวม บอนมะพร้าว บอนมะพร้าว บอนมะขาม โอ้โทษโทษโทษมะขามบอนไซนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับมะขามบอนไซเหมือนกันฮะ อันนี้กำลังโตเลยนะครับ นี่ตายแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะฮะ เดี๋ยวจะทำอีกนะฮะ คือมีต้นไม้เข้ามาก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ นี่มันเป็น ดินนะ อันนี้ก็เป็นดินเหมือนกัน อันนี้เป็นมะพร้าว อันนี้เป็นมะพร้าวเนี่ย นี่ต้นมะกรูด นี่ก็สวยๆนะฮะ นะ ก็ยังมีกระถางเหลืออยู่นะฮะ เผื่อจะมี มาเพิ่มอะไรประมาณนี้นะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นน่าจะเป็นผัก บางส่วนก็จะเป็นผักนะครับ บางส่วนก็จะเป็นต้นไม้เฉยๆ คือในเนี้ยทั้งหมดที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ มีส่วนหนึ่งเป็นผัก เป็นส่วนหนึ่งเป็นต้นไม้นะฮะ โอ้ยตกใจหมด นะคะ แล้วก็มาโซนหลังบ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่บ้าน เอ่อ ไม่ใช่บ้านใหม่ด้วยนะครับ เป็นบ้านเช่านะฮะ เช่าไว้เฉยแบบเก็บของแล้วก็ต้นไม้นะครับ อีกบ้านหนึ่งก็ที่ว่าผมรีวิวไปตอนแรกก็เป็นบ้านจริงๆที่เราอยู่ตอนนั้น นะครับ นี่ไงนี่มันเป็นเปเนาะ ก็เป็นอะไรต่างๆนะครับ ไปนั่ง กินลมชมตูดนะ เออ กินลมชมวิว นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามห้าอิด นะนี่ วิวข้างนอกสวยนะทุกคนนะ ข้างนอกสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าไม่น่าเห็นปะเนี่ย อ่ะ ปีต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้นี่ นะครับ ข้างนอกนั้นก็จะเป็นบ่อปลานะครับแล้วก็อันนั้นเป็นบ้านนะครับ อันนี้เป็นมรดกอิสลามก็คือเป็นโรงเรียนนะครับนี่เหมือนนี่เลยโรงเรียน นี่ครับเขากำลังสร้างหลังคา พี่พี่ยืนอยู่นู้นด้วย พี่ทำอะไรครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ข้างนอกก็เป็นแบบ ธรรมชาตินะลมเย็นด้วยนะ นะครับคือช่วงนี้มันเป็นช่วง เดือน ตุลาจะเข้าพฤศจิกา คือมันเป็นช่วงที่กำลังหนาวด้วยนะฮะ เป็นช่วงที่กำลังกดหนาวเลยลงก่อน อ่ะ นะ คือมันไม่ได้มาอย่างนี้มานานมากแล้วอ่ะ คือทุกวันก็ออกปุ๊บก็ไปเล่นเลยนะฮะกลับปุ๊บก็เข้าบ้าน กินข้าวอาบน้ำ ละหมาดนะฮะ นี่ นะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพราะว่าจริงๆเตือนนะครับเพราะที่จะพาคลิปใหม่ด้วยนะครับทุกคนหนึ่งไลค์ของท่านทุกคนมีค่าด้วยนะครับถ้าผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไร รอดูแล้วกัน เออแต่คลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะไปลงวันเสาร์เอ้ยคลิปหน้าจะทำวันเสาร์เลยหรือเปล่าไม่รู้คลิปหน้าจะเป็น vlog อี พี สองนะครับไป ไปเที่ยวนะครับ ก็คือช่วงนี้อาจจะเออนั่นแหละไงโควิดเริ่มหายแล้วนะแต่ก็ยังมีอยู่นะก็ใส่แมสกันด้วยนะครับเป็นห่วงทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ